เคล็ดลับในการสร้างแบรนด์ที่โดดเด่นและน่าจดจำค่ะ คลิปนี้จะเปิดเผยความลับของการเล่าเรื่องหรือเรียกว่า storytelling ค่ะ ซึ่ง storytelling เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สามารถดึงดูดผู้ชมนะคะ เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นลูกค้าที่จงรักภักดีต่อแบรนด์คุณค่ะ และสามารถสร้างการเชื่อมต่อที่แท้จริงกับแบรนด์ของคุณ การเล่าเรื่องที่ดีนะคะ มีองค์ประกอบสำคัญอยู่ สาม อย่างด้วยกันค่ะ อย่างที่หนึ่งคือแนวคิดหลักนั่นคือ big idea นะคะ เป็นเข็มทิศที่จะกำหนดทิศทางในการเล่าเรื่องหรือที่ หรือที่เรียกว่า brand idea ซึ่งเป็นคอนเซปต์หลักที่ควบคุมการเล่าเรื่องทั้งหมดค่ะ สอง บุคลิกของแบรนด์ brand persona การเล่าเรื่องสะท้อนถึงบุคลิกของแบรนด์ ตัวอย่างเช่น แบรนด์ของคุณเป็นผู้หญิงนักสู้ ผู้หญิงเป็นผู้นำ และผู้หญิงที่เซ็กซี่ จะมีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันออกไป สาม ค่ะ ฮีโร่ของเรื่องเล่า ฮีโร่ของเรื่องเล่าคือควรเป็นผู้บริโภคไม่ใช่แบรนด์ แบรนด์ควรเป็นแค่ตัวประกอบที่ไปสนับสนุนผู้บริโภคให้กลายเป็นฮีโร่นะคะ รากฐานสำคัญของการเล่าเรื่องได้แก่แนวคิดหลัก บุคลิกของแบรนด์ และประสบการณ์ของลูกค้า ถ้าวันนี้คุณอยากสร้างแบรนด์ระบบตัวแทน คุณต้องการที่จะสื่อสารกับตัวแทน คุณต้องการที่จะดึงดูดเขาเข้ามาเป็นตัวแทน inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามและสมัครเรียนการทำแบรนด์ระบบตัวแทนกับพี่หญิงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ